สวัสดีครับ วันนี้ภาษาเหนือเฮามาอู้กั๋นเรื่องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใจ๊เงินอ่วย แปลว่าสุรุ่ยสุร่าย คือกรณีตี้จังหวัดยโสธร กรมชลประทานเปิ้นไปสร้างถนนเข้าไปก๋างต้ง ก๋างต้งคือก๋างนานะครับ ทุ่งนาเขาเรียกว่าก๋างต้ง เกือบ 2 กิโลเมตร ใจ๊เงิน 8 ล้านป๋าย ปรากฏว่าแถมบ่ปอ ติดโซลาร์เซลล์ จาวบ้านเปิ้นก็ไปร้องเรียนว่า โอ๊ยนะ ทุ่งนาทั้งหมดเนี่ยครับ ทุ่งนาเนี่ย ข้าวมันบ่มาน ข้าวบ่มานแปลว่าข้าวไม่ตั้งท้องนะครับ มันบ่ฮู้วันบ่ฮู้คืน เพราะไปติดโซลาร์เซลล์ทั้งหมด จี้กุ่ง จิ้งหรีดนะ แม้กระทั่งสัตว์แมลงต่างๆ ต๋ายกั๋นหมดนะครับ เพราะจี้กุ่งจิ้งหรีดเนี่ยนะครับ มันจะต้องอยู่ในรู ปรากฏว่ากลางวันมันก็อยู่ในรู พอกลางคืนโซลาร์เซลล์ออก มันก็คิดว่าเป๋นกลางวัน มันก็เลยบ่ได้ออกมาหากิ๋น มันออกมาหากิ๋นไม่ได้ เข้าใจว่าเป๋นกลางวันไง นะ สุดท้ายตายคารูกั๋นหมดเลยครับ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นโยบายบอกว่าเอายางไปทำถนนนะ เอาเงินไปใจ๊อ่วย เงินทุกบาททุกสตางค์เป๋นเงินภาษีอากรพี่น้องประชาชนทั้งนั้นนะครับ รัฐบาลนี้บ่ได้คิดเลยกา นะ ปรากฏว่าไปเถียงกั๋นแหม ไปเถียงบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ถนน แต่มันเป็นคันคลอง ว่าอั้นเนี่ย ปัดเต๊อะ ยังบ่ฮู้แต่กาว่า คันคลองทำเป็นถนน มันก็เป็นถนนสาธารณะ มันก็คือถนนแหละครับ จะมาถามว่านี่มันคันคลอง มันบ่ใจ้ถนน อีโด นะโห นะครับ อันนี้คือสิ่งที่สะท้อนเห็นว่ารัฐบาลที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ใช้เงินอ่วย เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเป็นเงินภาษีอากรพี่น้องประชาชน ก็ขอฝากนะครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ลองไปถามศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งดิ ที่บอกว่าเอาวันนี้นี่นะ ก่อนจะไปทำรถไฟฟ้าความเร็วสูง คุณจะต้องไปทำถนนลูกรังให้เสร็จซะก่อน เอ้า ตอนเนี้ยคลองชลประทานตี้ยโสธร เรียบร้อยแล้วครับ ลาดยางแล้วเหรอ ก็ติดไฟฟ้าความเร็วสูงเข้าไปเลยสิครับ มันบ่มีประโยชน์ ก๋านจะเอาเงินภาษีอากรพี่น้องประชาชนไปทำ มันจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์นะ วันนี้เปิ้นเลยร้องเรียนว่า ข้าวข้าเจ้าบ่มาน คือข้าวไม่ตั้งท้อง มันไม่ออกรวงนะ จิ้งหรีด จิ้งโก่งนะ มันก็ตายคารูฮะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นกลางวันหรือมันเป็นกลางคืนไง โซลาร์เซลล์สว่างหมด โอ้ แยกกลางวันกลางคืนบ่ออก แมงมันจะไปฮู้ได้จะใดครับ มันไม่รู้หรอกครับว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เงินงบประมาณจงคำนึงถึงภาษีอากรของพี่น้องประชาชนด้วย ไม่ใช่นโยบายยาง แต่สุดท้ายเอาไปสุรุ่ยสุร่าย แปลว่าใช้เงินอ่วยครับ สวัสดีครับ